สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาอยู่กับคิตตี้ในช่อง Kitty and Noah ใน YouTube นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปที่ 2 ที่เราจะมาทำการ
ปอยหนังผี10เรื่อง
วันนี้จะเป็นเรื่องที่ 2 นะคะ เรื่องที่เราจะสปอยกันในวันนี้คือเรื่อง
Autopsy of Jane Doe
หรือศพหลอนซ่อนมรณะนั่นเองค่ะ เมื่อวานที่เราสปอยไปตอนแรกนะคะ เป็นหนังเรื่อง The Conjuring หรือคนเรียกผี ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปดู
ไปดูซะนะคะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง The Autopsy of Jane Doe ศพหลอนซ่อนมรณะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ The Autopsy of Jane Doe หรือศพหลอนซ่อนมรณะ คือภาพยนตร์แนวเหนือธรรมชาติสยองขวัญ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งกำกับโดยอังเดรโอเบรดาว ผู้กำกับชาวนอร์วีเจียนค่ะ ภาพยนตร์เรื่องศพหลอนซ่อนมรณะเปิดตัวสู่สายตาผู้ชมครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2559 นะคะ The Autopsy of Jane Doe เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพ่อลูกเจ้าของธุรกิจสัปเหร่อชื่อทอมมี่และออสติน ที่ต้องตกอยู่ในชะตากรรมแห่งความหายนะ เนื่องจากศพสาวปริศนาที่พวกเขาต้องทำการผ่าพิสูจน์ชันสูตรหาหลักฐานว่าเธอเป็นใคร และเธอเสียชีวิตได้ยังไงค่ะ ภาพยนตร์เปิดตัวด้วยฉากของบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีฆาตกรรมหมู่อันน่าสยดสยองเกิดขึ้นหลายศพ แต่มีศพหนึ่งศพที่พบถูกฝังอยู่บริเวณใต้ถุนของบ้าน ซึ่งเป็นศพของหญิงสาวนิรนาม ไร้ซึ่งรอยขีดข่วน และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อันนี้ต้องเท้าความให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าตำรวจของต่างประเทศเนี่ย เวลาเขาเจอศพซึ่งเป็นศพผู้ชายนิรนามเขาจะเรียกว่าจอห์นโดนะคะ ในขณะที่ว่าถ้าเป็นศพผู้หญิงนิรนามจะเรียกว่าเจนโดค่ะ ถึงแม้จะเป็นเวลาดึกดื่นค่อนคืนแล้วหลังจากการจัดการกับคดีฆาตกรรมหมู่ และไหนจะศพปริศนาที่นายอำเภอจะต้องอธิบาย และตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่จะมาถึงในตอนเช้าของวันถัดไป นายอำเภอจึงตัดสินใจนำศพของเจนโด ไปให้สองพ่อลูกทอมมี่และออสติน เพื่อทำการผ่าพลิกสูตรชันศพค่ะ การผ่าตัดดำเนินกันอย่างปกตินะคะสองพ่อลูกสัปเหร่อทอมมี่และออสตินกำลังจะเริ่มผ่าศพของเจนโด แต่แฟนสาวของลูกชายแวะมาหาเสียก่อน เธอสงสัยถึงเรื่องกระดิ่งที่ผูกติดกับข้อเท้าของศพไว้ว่ามีเพื่ออะไร ทอมมี่ผู้เป็นพ่อจึงอธิบายให้เธอฟังถึงเรื่องเหตุการณ์สมัยโรคระบาด ที่มีคนที่ยังไม่ตายถูกฝังทั้งเป็น กระดิ่งที่ผูกติดกับข้อเท้าของศพ จึงมีไว้เผื่อที่ว่าคนที่อยู่ในโลง
ยังไม่พร้อมที่จะไปนั่นเองค่ะ
ยังไม่พร้อมที่จะไปนั่นเองค่ะ
หลังจากแฟนสาวของออสตินกลับไปแล้วนะคะสองพ่อลูกสัปเหร่อก็เริ่มทำการผ่าชันสูตรศพสาวปริศนาเจนโดค่ะ พวกเขาทำตามขั้นตอนและหลักการทุกอย่างนะคะ แต่ทว่าหลักฐานต่างๆที่เริ่มได้มาเนี่ยทำให้พวกเขาประหลาดใจมากๆกับศพศพนี้นะคะ พวกเขาเริ่มด้วยการตรวจสอบสภาพภายนอกโดยรวมของศพ ซึ่งไร้ซึ่งรอยขีดข่วนแต่อย่างใด ศพยังตัวนิ่มมากๆ แต่ทว่าดวงตาของศพนั้นมีการละลายของของเหลวภายในดวงตา ซึ่งมักเกิดกับศพที่เสียชีวิตมาเป็นเวลานานแล้วเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กระดูกข้อมือและข้อเท้าของศพเจนโดนั้นยังถูกบีบรัดจนแตก เสมือนกับว่าเธอเคยโดนมัดตรึง ลิ้นของเธอถูกตัดขาด ฟันกรามของเธอหนึ่งซี่ถูกถอนหายไป รวมไปถึงบาดแผลฉีกขาดอย่างรุนแรงภายในอวัยวะเพศของเธอ สองพ่อลูกสัปเหร่อทอมมี่และออสตินจึงค่อนข้างมั่นใจว่าศพของเจนโดนี้เป็นเพียงหนึ่งในศพของผู้หญิงค้าบริการที่โชคร้ายเท่านั้นค่ะ นอกจากหลักฐานภายนอกต่างๆที่น่าฉงนแล้วนะคะ เมื่อสองพ่อลูกเริ่มทำการผ่าชันสูตรพลิกศพสาวนิรนามภายในนั้น พวกเขาก็เริ่มรู้สึกและสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติกับศพศพนี้ค่ะ แต่ทว่าพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่คิดมากนะคะ และก็ทำตัวเป็น professional ผ่าชันสูตรศพต่อไปค่ะสองพ่อลูกต้องฉงนถึงขีดสุด เมื่อพวกเขาพบว่าปอดทั้งสองข้างของเธอมีรอยเขม่าวควันดำคล้ายคนที่ถูกไฟคลอกอย่างรุนแรง อวัยวะภายในของเธอมีแผลเป็นจากการกรีดตัดจากของมีคมนะคะ นอกจากนี้แล้วพวกเขายังเจอดอกจิมสันวีดซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีสารพิษที่ทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตอยู่ภายในกระเพาะของเจนโดด้วยค่ะ ความสยองขวัญยังคงเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เมื่อทอมมี่และออสตินค้นพบว่าฟันกรามที่หายไปของเจนโดนั้น แท้จริงแล้วมีคนถอนฟันของเธอห่อฟันกรามของเธอด้วยผ้ายัน และบังคับให้เธอกลืนฟันของตนเองก่อนตายนั่นเองค่ะ ผ้ายันที่ใช้ห่อฟันกรามของเจนโดนั้น มีเลขโรมันและอักขระตัวอักษรต่างๆอยู่นะคะเหตุการณ์อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นถึงขั้นขีดสุด เมื่อสองพ่อลูกสัปเหร่อตัดสินใจกรีดผิวหนังของศพปริศนาบริเวณหน้าอก หน้าท้อง และลำตัว หลังจากนั้นพวกเขาทำการดึงกางผิวหนังทั้งหมดของเธอออกมา เพื่อพบว่าด้านในของผิวหนังของเธอนั้นเต็มไปด้วยรอยสักหมึกยันอักขระภาษาต่างๆ เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนนี้นะคะ ทอมมี่และออสตินเริ่มรู้แล้วว่ากำลังจะมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับพวกเขาค่ะ ฉากต่อมานะคะ ถูกตัดมาที่ไฟทุกดวงในห้องชันสูตรศพ
ระเบิด
ดับ และสิ่งต่อมาที่พวกเขาเห็นคือศพทุกศพที่อยู่ในตู้แช่
ได้หายไปหมดแล้วค่ะ
พร้อมถาดเหล็กใส่ศพที่ตกลงมา และประตูตู้แช่ที่เปิดทิ้งไว้ เหมือนกับว่าศพพวกนั้นได้ลุกขึ้นมามีชีวิต แล้วเดินออกไปด้วยตนเองค่ะ
ชิบหายฉายที่นี่
ทอมมี่และออสตินสองพ่อลูกสัปเหร่อจึงตัดสินใจที่จะหนีนะคะ แต่เนื่องจากไฟดับและห้องชันสูตรศพอยู่บริเวณชั้นใต้ดิน ลิฟต์จึงไม่ทำงาน ทั้งสองจึงตัดสินใจว่าวิธีเดียวที่จะหนีรอดจากสถานการณ์นี้ได้ คือการเผาทำลายศพของเจนโดนั่นเองค่ะ ทั้งบาดเจ็บและตกใจสองพ่อลูกสัปเหร่อได้พากันไปกลับยังห้องชันสูตรศพ เพื่อหวังจะเผาทำลายศพของเจนโด แต่ความพยายามของพวกเขา ต้องสูญสิ้นและไม่เป็นผล หลังจากพวกเขาราดน้ำมันจุดไฟเผาศพแล้วพบว่าทุกอย่างในห้องไหม้หมด ยกเว้นศพของเจนโด ซึ่งไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนหรือเขม่าวควันค่ะ หลังจากนั้นพวกเขาต้องการซ่อนนะคะ ต้องทำการซ่อนและหลบหนีจากบรรดาศพ
ที่ลุกขึ้นมาจากตู้แช่ที่ลุกขึ้นมาเดินได้ราวกับมีชีวิตอีกครั้งที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ
ออสตินลูกชายได้ทำการสังหารหนึ่งในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ออกมาจากตู้แช่ แต่ทว่าเขากลับจามขวานนั้นนะคะ เข้ากลางอกของแฟนสาวเขา ซึ่งกลับมารับเขาออกไปดูหนังตามที่นัดกันไว้นั่นเองค่ะ ทั้งบาดเจ็บสาหัสเสียใจและสิ้นหวังนะคะ ทอมมี่และออสตินจึงตัดสินใจว่าวิธีเดียวที่จะทำให้เหตุการณ์เหล่านี้หยุดได้ทั้งหมด คือพวกเขาต้องหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของเจนโดให้เจอค่ะสองพ่อลูกจึงตัดสินใจกลับไปที่ห้องชันสูตรศพอีกครั้ง ถอดยันอักขระที่ห่อฟันกรามของเธอออกมาได้ความว่าเลวิคัส 24.27 ซึ่งเป็นบทสะกดวิญญาณของแม่มดในยุคล่าแม่มดแห่งเซเลมในช่วงปีพุทธศักราช 2236 ค่ะ ภาพยนตร์ได้ดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์ เมื่อทอมมี่และออสตินสองพ่อลูกสัปเหร่อตัดสินใจที่จะผ่าเปิดกระโหลกของเจนโด เพื่อดูเซลล์สมองของเธอ แต่พวกเขาก็ต้องช็อกถึงขีดสุด เมื่อพวกเขาตรวจเซลล์สมองแล้วพบว่าที่พวกเขาหาสาเหตุการตายของเจนโดไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอ
ยังมีชีวิตอยู่
นั่นเองค่ะ ทอมมี่ผู้เป็นพ่อ
เมื่อทราบดังนั้นและรู้ถึงคำสาปและความต้องการของเจนโดนะคะ
เขาจึงเสนอวิญญาณของตนเอง เพื่อหวังจะให้ลูกชายของเขาออสตินรอดปลอดภัย แต่ทว่าเจนโดผู้ไร้ความปราณี ก็ได้พรากชีวิตของสองพ่อลูกไปอย่างเลือดเย็นค่ะ ฉากจบเรื่องปิดลงที่ฉากนายอำเภอและตำรวจ มาเจอศพของสองพ่อลูกสัปเหร่อออสตินกับทอมมี่ และเอมม่าแฟนสาวของออสตินในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะ พร้อมสภาพบ้านที่พังทลายถูกทำลายไม่เสียหาย แต่มีเพียงอย่างเดียวในบ้านนั้นที่ไร้ซึ่งรอยขีดข่วนหรือเขม่าวควันใช่แล้วค่ะ
ศพของเจนโด
ศพของเจนโด
เองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการสปอยหนังเรื่อง The Autopsy of Jane Doe ศพหลอนซ่อนมรณะ
ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมคะหนังเรื่องนี้ถ้าถามคิตตี้นะคะคิตตี้ดูประมาณ 5 รอบแล้วคิตตี้ให้ 9 เต็ม 10 เนาะทุกอย่างดีหมดเลยคิตตี้หัก 1 คะแนนเพราะว่ามีฉากแมวตายในเรื่องนะคะ ผีฆ่าแมวอันนี้คิตตี้
ไม่อินมากๆอะ เสียใจแล้วไงสงสารน้อง
โอเคนะคะเพื่อนๆ หนังผีเรื่องนี้ The Autopsy of Jane Doe ไม่ใช่หนังผีตุ้งแช่นะคะ เป็นหนังผีที่น่ากลัวจริงๆ คืออย่างที่ตี้บอกไปว่าหนังผีที่ดีเนี่ยคือหนังผีที่เพื่อนๆดูเสร็จแล้วเพื่อนๆอาบน้ำยังต้องเปิดไฟนอนนะคะ
ยังต้องแบบว่ากลัวมันจะมาเล่นกับหัวนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จบกันไปแล้วสำหรับคลิป The Autopsy of Jane Doe ศพหลอนซ่อนมรณะ คลิปหน้าเราจะมารีวิวหนังกันเรื่อง
Hereditary นรกที่เรียกว่าครอบครัว
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ้าชอบคอนเทนต์ของพี่คิตตี้
สับตะไคร้ กดไลค์
ติดตามชมรอตอนต่อไปได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะทุกคน See you next episode. Love you long time ขอบคุณมากค่ะ